สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้าแล้วก็อ่าอยู่ในความ ไลฟ์กับว่าอธิษฐานจิตเนาะ ได้พระคริสต์ ทรงดีต่อฉัน ในวันที่ฉันล้มลง หมดแรงไม่เหลือ ไม่มีใครก็คง
ไม่อาจ
เติมสิ่งที่หายไป
ในวันที่เหลือ มีแต่เพียง
ร่างกาย
ในใจร้องหา
พระองค์
ช่วยเติมเต็มฉัน ช่วยให้มันผ่านพ้น ในใจร้อง
แม่อย่าปิดไฟค่ะหนูต้องการแสง
ฉัน
ต้องการแสงค่ะ
พระเจ้า ดีต่อ
ฉัน และพระองค์ทรงเติมฉัน ในวัน
ที่อ่อน
วันนี้แต่งหน้าเสร็จเดี๋ยวจะไปทำแซลมอนให้กิน สวัสดีคุณไก่ฟ้าถ้าใครมาแล้วนะคะ อ่าโค้ชลีจะอธิบาย บางอย่างที่เราติดขัดนะ
และไม่สาย
เราจะขอเปิดตัวนี้ก่อนนะว่านตบ เดี๋ยวจะไปขัดให้ดูวันหลังอันนี้ขอเปิดว่านตบก่อน ว่าสินค้าของเรามีอะไรบ้าง มีเยอะมาก
ดีต่อฉัน และทรงทัน
เวลาเสมอ พระคริสต์ ทรงดีต่อฉัน ในวันที่ฉันล้มลงสวัสดีคุณสายฝนค่ะ Good morning ค่ะ ไม่ว่าใครก็คงเดี๋ยวดูแลหน้าแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราก็จะไปช้อปปิ้งเดี๋ยวเราจะมา ไลฟ์ กินกินให้ดู กินแซลมอน เอาแต่สนุกนะคะมีทุกยี่ห้อก็อยู่กับโคสลีมีทุกยี่ห้อ
ในใจร้องหา
พระองค์ ว่านทิพย์ แกะใหม่เลย โปะว่านทิพย์ก่อน
ช่วยให้มันผ่านพ้น
ขัดไปเดี๋ยวขัดให้ดูคืนนี้ นะคะ อันนี้เราโปะก่อน ดีต่อฉัน และพระองค์ทรงเติมฉัน ในวันที่อ่อนล้า เสมอ และไม่สาย เล็บยาวนะคะ เก็บไม่เป็นนะคะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะทุกคน อันนี้คือของใหม่มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วเขาไม่ออก แล้วเราก็จะต้องแกะนะคะ โอเค เขาทำแบบนี้นะคะ เขาอยู่ลึกมากนะคะ เราทิ้งไปเลยนะคะ เราเอายาวกลับมาอีก เพราะมันแกะยาก คือไม่เอาอีกแล้วนะคะ ก็คือวันทิป อันนี้พฤกษาทิพย์ พฤกษาทิพย์สำหรับโปะหน้า วันนี้เรามาสวยและรวยกับสินค้า ที เอส ดับเบิลยู กันค่ะ สวัสดีคุณแอนเพชรพันล้าน วันนี้โค้ชลีจะมาตอบคำถามพวกเรา พวกเราต้องการถามอะไรนะคะ ถามได้ ถามตอบ ที เอส ดับเบิลยู เราไม่เข้าใจอะไร หนูอยากขึ้นผู้นำหลักแสนทำแบบไหนนะคะ แล้วหนูอยากมีความมั่นใจในการมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์หนูทำแบบไหน หนูก็ทำบ่อยๆนะคะ ออกมา ออกมาแบ่งปันนะคะ เสมออะไรหล่น สงสัยหล่น โอเค ของเขาเยอะมาก เป็นคนที่มีของเยอะนะคะ อันนี้พฤกษาทิพย์เก็บไว้ก่อน เพราะว่าอันนี้เป็นตัวขัดล้าง เดี๋ยวทำให้ดู ทำให้ดูประจำแล้วนะคะ โอเคนะคะ โค้ชลีจะขออนุญาต เดี๋ยวกัน โอเค อะไรดับวะ โอเค ปิดเนาะ โอเค ขอโทษนะ คือไม่ไปหาฝามันนะคะ คือแบบ ลูกฝาของลูกหาย ฝาหล่น ความรักพระองค์นำเราไปริมน้ำสงบ วันนี้โค้ชลีขออนุญาตใส่ขนตาเวอร์มากของความเวอร์นะคะ แล้วพวกเรามีคำถามอะไรให้ถามนะคะ แต่วันนี้โค้ชลีจะนำเราภาวนาด้วยการร้องเพลงนะคะ ถ้าเราอยากสำเร็จเร็วเราจะต้องจูนจิตสู่จักรวาล การร้องเพลงสำคัญมาก นำเราไปในทางชอบธรรม เพื่อพระนามพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด โค้ชแอนบอกว่า จัดไปเลยค่ะโค้ช อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ เดี๋ยวกลับมาดูย้อนหลังนะถ้าพวกเรานอนแล้ว โค้ชลีจะอ่า จะแต่งหน้าเสร็จนะคะแล้วก็จะไปช้อปปิ้งนะคะ ช้อปปิ้งเสร็จแล้วก็จะไปทำอาหาร อ่าโชว์นะคะโชว์การทำอาหารโชว์อ่า Salmon Night นะคะ ของ Halloween Night นะคะแซลมอน ในน้ำพระทัยไลน์นี้จะพยายามทำให้เร็วนะคะ เพราะว่าเราทำอะไรเยอะนะคะสวัสดีค่ะคุณแม่นภัสนะคะคุณแม่นภัส แรงแรงนะคะเดี๋ยวจะติดต่อคุณแม่นภัสไปนะคะว่า ให้คุณแม่นภัสนะคะ ใช้วานทิพย์นะคะคุณแม่นภัสเป็นญาติของโคสลีเองนะเป็นคุณครูนะคะ โค้ชค่ะกระดิ่งเสียงดังดีมาก Miss Ann Hello What's up What's up Miss นภัส Hello What's up What's up สัจใจไหมฮะทั้งกระดิ่งทั้งเสียงโค้ชนาตาลีนะคะ ขี่มักย่องตัว ขันเขา ขี่มักย่องนะคะ ขี่มักย่อง โอเคถ่ายอีกรอบนึง ถ่ายอีกรอบนึงพี่เอ่อ คุณครูนะคะคุณครูเอ่อพี่สาวโคสลีนะคะเป็นอยู่อยู่ปากช่องเนาะ มีบ้านอยู่ปากช่อง เดี๋ยวโคสลีก็จะไปอยู่บ้านกับ พี่สาวโคสลีนะคะอยู่ปากช่องเนาะ โคสลีก็ไม่ต้องเป็นต้องซื้อบ้านนะ ก็ไปทักทายไปหาพี่สาวได้ โอเคไดโวก่อนนะคะใช้ไดโวก่อน อ่าพี่สาวโคสลีเป็นคุณครูที่ โรงเรียน อรุณรุ่งอรุณวิทยา แล้วก็เพื่อนโคสเพื่อนโคสลีรุ่นเดียวกันเป็นผู้บริหารโรงเรียน ชื่อคุณพ่อจักรี คุณพ่อจักรีเป็นบาทหลวง โรงเรียน โรงเรียนรุ่งอรุณ วิทยา เชื่อไหมอายุสี่สิบเป็นเป็นจบปริญญาเอกแล้วก็เป็นบาทหลวงแล้วก็เป็นผู้บริหารนะคะ คือโคตรภูมิใจเลยที่มีเพื่อนรุ่นเดียวกันเล่นลูกตาหมาตอนเด็กๆนะเดินตามบ้านนะมามายินดีต้อนรับจ้าขอบคุณมากค่ะเพราะว่าคิดอยู่แล้วว่าเอ๊ะถ้าเราไม่ได้ไปซื้อบ้านที่นู่นเราอยากไปอยู่บ้าน เราอยากไปหาพี่สาวเราได้ไหม เราอยากไปหาเพื่อนเราได้ไหมเพื่อว่าเพื่อนเราเป็นผู้บริหาร ที่โรงเรียนเอ่อปากช่องเนาะแล้วก็ พี่เราก็มีญาติเราญาติเราก็มีบ้านอยู่ปากช่องแบบเพียบเลยนะ เออ เดี๋ยวจะต้องหาของขวัญไปให้ลูกอาหลานสาวด้วยนะคะ โค้ชลีได้มีโอกาสทักทายอ่า ทักทายโค้ชแอนแล้วก็อ่าพี่สาวด้วยนะคะ โตมาด้วยกันเนาะ โตมาด้วยกันบ้านติดกันนะคะ รู้ว่าเราเปลี่ยนไปอย่างไรนะคะ ว่าเออทำไมหน้าดีจังเลยนะคะ มีอะไรก็จะบอกต่อนะคะ ตอนนี้อยู่ที่เมืองไทยมีหลายเซตนะคะ ก็ เดี๋ยวจะบอก เดี๋ยวจะ จัดให้นะคะ โอเค ของพระองค์ชอบร้องเพลงคือแบบว่า คือชอบเพลงของอ่าเพลงของคริสเตียน โคสลีเป็นแคทอลิก แต่ว่าเพลงคริสเตียนเขาก็เป็นเป็นพระเจ้าองค์เดียวกันก็คือฟังได้แล้วเราฟังแล้วมันเพราะดีก็ฝึกร้องเพลงแล้วก็มาลองให้เพื่อนๆฟังเนาะตื่นขึ้นมาแล้วก็ร้องเพลงศักดิ์สิทธิ์ โปรแกรมจิตพิชิตความ ล้มเหลว โปรโปรแกรมจิตพิชิตความความร่ำรวยความล้มเหลวอะไรก็ได้หมดนะคะ เอาที่ถูกใจเลยนะคะเพราะเราต้องการอะไร อ้าวมาแล้วติดขนตาอันดับแรกเลยนะคะ ตื่นเช้ามาอธิษฐานจิตก่อนยังไม่ได้นอนเลยวันนี้ เอ้าทำไมยังไม่นอนวันนี้กี่โมง อ๋อดูแลลูกลูกลูกสาวอายุเท่าไหร่แล้ว ทำไมยังอ๋อทำการบ้านเรียนปริญญาเอก เรียนหนักเหรอคะเรียนปริญญาอะไรแล้วเป็นคุณครูเรียนปริญญาอะไรนี่ ปริญญาเอกเนาะสงสัยต้องเรียนปริญญาเอกแน่เลยเพราะว่าถ้าเป็นคุณครูนะถ้าสายครูจะต้องไม่หยุดพัฒนาเนาะ เดี๋ยวไปส่งข่าวหานะ ค่ะเดี๋ยวค่ะ ว่าทำอะไรเลี้ยงลูกด้วยแล้วก็เรียนปริญญาเอกปริญญาโทเนาะเป็นคุณครูก็ต้องเรียนเยอะ โอเค
เป็นความรักที่ไม่สิ้นสุด
นะคอสลีก็เป็นคนโคราชเนาะ
แม่น้ำท่วมท่วมตัวข้าพระองค์
พี่นิพนธ์เข้าโรงพยาบาลพี่นิพนธ์เป็นอะไรคะ
หลั่งไหลมา
พี่นิพนธ์เป็นอะไรกินเหล้าเยอะเหรอ
พระองค์ฟื้นวิญญาณของข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์
พี่นิพนธ์ เวอร์ดีไหมเวอร์ดีนะทุกคนเดี๋ยวโคสลีจะมากินอันนี้นะ
สัญญา
โคสลีจะอ่า ไปช้อปปิ้งทำแซลมอนโชว์พวกเรานะแบบสนุกสนาน ตอนนี้พวกเรายังไม่ตื่นหรอก
ในทุกสิ่ง
คือจะรีบแต่งหน้านะคุณแม่นอนมาสาดอยู่คุณแม่นอนนวดนะคะ
โมทนา ข้ายกมือขึ้นเปล่งเสียงเพื่อขอบคุณ
พระบิดา
ข้าจึงสรร
สรรพระองค์
ตลอดทุก
สวัสดีคุณไก่ฟ้าใครก็ตามที่ยังไม่หลับนะที่ตื่นขึ้นมาโคสลีจะอธิบายให้ฟัง
พระเมตตา
โอเคเขาบอกว่าวิธีการทำยังไงโอ้โหวิธีการของ จี เอส ยู ทำแบบไหนก็วิธีการก็ ก็มีสินค้า ก็มีสินค้ารักสินค้า คือโคสลีทำให้ดูเนี่ย ก็มีสินค้าสินค้าเรามีหลายตัว เราก็มากินใช้ให้คนเห็นทุกวันเขาก็เห็นเราเปลี่ยนไป มีคนเข้ามาทักเขาก็อดใจไม่ไหวเขาก็มาทักว่า คือวิธีการนะโคสลีทำแบบนี้นะ แล้วก็ออกมาทุกวันให้คนเห็นบอก ตั้งแต่เห็นมานะ กินทุกวันกินทุกวันเห็นรวยขึ้นแล้วก็สวยขึ้น คนเขาก็ต้องการรวยขึ้น คนก็ต้องการสวยขึ้น
มั่นใจ
แล้วก็สุขภาพดีขึ้น คนต้องการแค่นี้นะ เราจะช่วยให้เขามีเงินเยอะได้อย่างไร เราจะช่วยให้คนสุขภาพดีได้อย่างไร เราจะช่วยให้คนให้ อ่า มีความรักดีขึ้นได้อย่างไร ครอบครัวดีขึ้นได้อย่างไร
ปลอดภัย วางชีวิตข้าบนศิลา และทุกสิ่งที่
เวอร์ดีไหม เดี๋ยวจะมากิน เอ่อ แซลมอนนะ แบบเวอร์เวอร์
สัญญา ข้าไม่หวั่นไหวเพราะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิต
สวัสดีคุณณภัส Hi Grace Hi ณภัสสร
พระองค์ทำข้าขอโมทนา
ทาแบบเร็วๆเนาะ ทาอะไรก็สวยหมดละของ ที เอส เอ็ม ยู
เพื่อขอบคุณ
คือเขาเป็นกากเพชร เราโปรแกรมว่าเออกากเพชรอยู่บนก็สวยละ อือฮึ สีนี้ก็โอเคแหละ เขามีทุกสีอะ จับได้สีนี้ก็คือสีนี้เนาะ คือเราโปรแกรมว่ามีกากเพชรข้างบนเนาะ ก็คือมันเป็นน้ำอะ มันเป็นน้ำ มันเป็นแบบน้ำน้ำ อันนี้หนามาก กากเพชรสีเทา สีเทา อาทาข้างบนนิดนึง แล้วก็ลูบให้มันเป็นเพชรเพชรนิดนึง นะ อ่า ทำแบบเร็ว เร็วแบบพิเศษ เร็วแบบพิเศษ แต่ว่าขอทำคิ้วให้ดูดีขึ้นนิดนึง เหมือนจะเก่งเลย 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 เหมือนจะเก่งเลยนะคะ พวกเรามาเอาสาระใช่ไหม ขออธิษฐานจิตก่อนนะทุกคน ก็ส่งอธิษฐานจิตให้พวกเรา แค่ความเชื่อเท่านั้น เชื่ออะไรบ้าง เชื่อใน เชื่อในคนที่เรารัก ความเชื่อ ไม่ต้องลังเลสงสัย เราแต่งงานกับใครเราก็เชื่อว่าเขาดี ไว้ใจ เราแต่งงานกับสามีของเรา เขาก็เชื่อเขา ว่าเขาดี แล้วก็มาหาเขา มาอยู่กับเขา เขาก็อยู่ เขาต้องการความเชื่อใจ ถ้าคุณผิดพลาดเราก็ให้อภัย ไม่ต้องไปจับผิด พูดซ้ำๆเดิมๆ พูดอยู่ซ้ำตำเดิม คำเดิมๆไม่ดีต่อกัน คนคนมีผิดพลาดได้ก็ให้อภัย แล้วก็ไปต่อง่ายๆสบายๆ ไม่มีใครเพอร์เฟกต์ เงินไม่ใช่ทุกอย่างเสมอไป
พระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่ข้าจะ
สารพระองค์ โอ้โห
คืนวันรักพระองค์ไม่ เคยแปรผัน พระเมตตาดำรง
นิรันดร์
ข้าจะเป่าร้อง
เป็นเพลง
ด้วยสุดใจที่
ทำให้ตาโตก่อนแป๊บนึง
สรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์
โอ้โห หน้าตาเข้มเรียบร้อย เรียบร้อย สวัสดีค่ะ โค้ชลีจะไปแบ่งปันอ่า โค้ชลีจะไปแบ่งปันอ่ามหากาพย์ยี่สิบเลเวลสามที่ ที เอส ดับเบิลยู โค้ชลี Law of Universe นะคะ ก็คือเป็นเวลาอ่า สามทุ่มนะคะ ของอเมริกา ก็เก้าโมงเช้าของเมืองไทยเนาะ โค้ชลีแต่งตัวรอก่อน แล้วก็จะไปแบ่งปันนะคะ ในขณะเดียวกันโค้ชลีก็จะอ่ามาแบ่งปัน อ่าสนุกสนานเกี่ยวกับแซลมอนนะคะ กินอาหารกันก่อน วันนี้ฮาโลวีนเนาะ สวัสดีค่ะ อารัญญา สวัสดีค่ะ สมศรี สวัสดีค่ะ โอเค แต่งหน้าก่อน แล้วก็จะได้ไปสอนคืนนี้ สวัสดีคุณอารยา สวัสดีคุณสมศรี สวัสดี Good morning เลยตื่นแต่เช้ามาเจอโคสลี นะคะ แต่งหน้าสาบานได้ว่าวันนี้ยุ่งมาก ตัดผมทั้งวันแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้แต่งหน้าเลย ตื่นสาย ไม่ได้ทำอะไรตอนเช้า ใส่สีขาวไปนิดนึงเนาะ แล้วก็ตามด้วย อันนี้นะคะ สีดำๆ โปะตรงนี้ ที่รัก คือหน้ามันเนียนอยู่แล้ว ไม่ต้องทำอะไรเยอะ แปะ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 ก็สวยแล้วนะคะ เพราะว่าเราดูแลหน้าเราดีมาก ด้วยพฤกษาทิพย์นะคะ พฤกษาทิพย์สุดยอดมาก พี่นิพนธ์ไม่สบายเดี๋ยวแท็กไปหาพี่นะคะ พี่นิพนธ์เป็นไรเนาะ
พระองค์ทรงเดินเข้ามา ทำให้ชีวิต
เดี๋ยวจะบอกคุณแม่สุดใจนะคะ โทรไปหาป้าทานะคะ เดี๋ยวทาทาปลิปกัน
ใครที่เข้าใจ แต่พระองค์มองที่ข้างใน และทำให้ข้าได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นทางเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ไม่รักไม่มีเงื่อนไข
อัญมณีเด้งนะคะ แม่มณีเด้ง
ขอมอบชีวิต
ก็คือทาทับ ไม่ได้ล้างออก
ใจซื่อตรง
ไม่เป็นไร
ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมด
สุดยอด แต่งหน้าไลฟ์สดจะต้องแบบชัดเจน ชัดเจนค่ะแม่ หนูชัดเจนมาก สัตว์ชัดเจน สัตว์ถักสัตว์อินิสักอิรอนะคะ สัตว์อิลิสัตสัตสัตว์ โอเค เดี๋ยวผิดลิขสิทธิ์เขา พอละ เอาเพลงคุสิตาดีกว่า คุสิตาไม่ว่าอะไร เพลงคุสิตาดีกว่า อันนี้ไฮไลท์นะตัวไฮไลท์ ทาเยอะไปหน่อย ไม่เป็นไร โอ้โห ติดมาเยอะเสือ ถ้าเยอะก็คือเวอร์แบบว่า Halloween day ปังปัง ขอให้ดังเปรียงเปรียง ขอให้มีชื่อเสียง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้คนจนจน กลายเป็นคนรวย ขอให้บุญหนุนช่วย ชีวิตปลอดภัย จงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้โรคขาทั้งชาตินี้ชาติหน้า ตลอดไป การขาย ให้ขายดีขายดี ถ้าใครเป็นหนี้ ขอให้หมดเร็วไว หากว่าใครคิดเงิน ขอให้จงได้เงิน หากใครคิดทอง ขอให้ทองเต็มให้ หากว่าท่านนอนหลับ ขอให้จงฝันดี ตื่นมาอีกที ขอให้ชีวิตจงสดใส ขออวยพรให้ท่านทุกทุกคน จงผ่านพ้นทุกวิกฤตใดๆ จงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้ เดี๋ยวอะไรมันก็ดีดีดี
รวย
ปังปังปังดังเปรียงเปรียงเปรียงจำด้วยชื่อเสียงก้องไกลทุกที จะทำอะไรให้สำเร็จ
จะทำอะไรให้สำเร็จทุกที
ใครที่อยู่ตรงนี้ ขอให้รวย
ปังปัง
ขอให้ดังเปรียงเปรียง ขอให้มีชื่อเสียง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้คนจนจน กลายเป็นคนรวย ขอให้บุญหนุนช่วย ชีวิตปลอดภัย จงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้โรคค่ะทั้งชาตินี้ชาติหน้า ตลอดไป ทาเข้มๆเลย ทาเยอะๆ คนเขาก็มาดูว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น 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 ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ให้ฉันทุกๆคน จงผ่านพ้นทุกวิกฤตใดๆ จงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้ เดี๋ยวอะไรมันก็ดีดีดี ฮาโลวีนวันนี้ฮาโลวีน ทำตัวให้แบบ ผิดแปลกนิดหน่อย เปรียงเปรียงเปรียงตามด้วยชื่อเสียงก้องไกลทุกที จะทำอะไรให้สำเร็จ ทุกที
ทำอะไรให้สำเร็จทุกที
ใครที่อยู่ตรงนี้
ขอให้รวยขอให้รวย รวย ปัง ดัง
วันนี้จะมาไลฟ์ฮาโลวีนให้พวกเรานะ ประมาณ สวยค่ะคุณนาตาลี ขอบคุณมากค่ะ วันนี้เสร็จแล้วนะคะ วันทำแบบเร็วๆแล้วก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ bye bye คุณสมศรี bye bye คุณอรัญญา bye bye คริส bye bye คุณนภัสสร bye bye คุณเพื่อนที่รัก นะคะ bye bye ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้แหละ เดี๋ยวจะไปช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งแล้วก็ไปทำอาหารแซลมอนนะคะ แล้วก็ อ่า ประมาณเก้าโมงเช้าก็จะจะมาแบ่งมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนะคะ เออ ประมาณสิบโมงเช้านะคะ สิบโมงเช้าของอเมริกา เออ ของเมืองไทยนะ สิบโมงเย็นของอเมริกานะคะ ก็สลีก็จะรีบนอนนะคะ แล้วก็จะไปทำบุญที่วัดไทยนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีมากมาย สวัสดีเหลือเกิน บ๊ายบาย love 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 love